คิตตี้ไปเจอคุณลุงเก็บขยะคนนี้นะคะที่ไปโอนมอเตอร์ไซค์เก้าเก้าเก้าให้ลูกค้าคิตตี้อยากเข้าไป
ตอน
สวัสดีค่ะ
ช่วยค่ะแต่ตอนแรกเนี่ยกลัวเขาจะทำร้ายหรือว่ากลัวจะคุยไม่รู้เรื่อง
เก็บได้แค่นี้ใช่ไหม วันนี้กินข้าวหรือยัง เฮ้ย เราไม่กินข้าวจริงเหรอ กินชาเย็น หนูให้ตังค์ไปกินข้าวนะ ให้ตังค์ไปกินข้าว รู้จักไหม หนึ่งพัน หนึ่งพันนะเอาอีกห้าร้อย เอาอีกห้าร้อยเลย กินข้าวได้กี่วันอันนี้ เยอะ
ซึ่งพอคุยไปสักพักก็สัมผัสได้ว่าคุณลุงฟังคิตตี้เข้าใจความร่าเริงและรอยยิ้มนี้ทำให้คิตตี้แบบน้ำตาไหลเลยคุณลุงดูดีใจมากๆ
ใจ ค่ะ
จะให้ให้นะ
เลย
ใส่ให้นะ เก็บดีๆอย่า
คนแถวนั้นบอกว่าคุณลุงเป็นใบ้ตั้งแต่เกิดสามารถฟังรู้เรื่องความที่คิตตี้เป็นห่วงจริงๆค่ะกลัวเงินหายแล้วก็กลัวว่าจะลืมด้วยเลยว่าจะซื้อกระเป๋าให้คุณลุงอีกใบ
แต่ ความ
แล้วแกไม่มีกระเป๋าใส่กลัวแกทำหาย
นึง
ก็เลยจะเอากระเป๋าให้ลุงอีกใบหนึ่ง กระเป๋าให้ด้วยหนึ่งใบ
แต่ความน่ารักของคุณลุงอะไรที่เขาไม่ใช้เขาไม่เอาเลยค่ะทุกคนซึ่งคิตตี้คิดว่าตอนที่เขาเก็บขยะน่าจะเจอกระเป๋าหลายๆใบที่เขาจะใช้ได้ว่าเอาไข่กับข้าวสารไหมเขาก็ไม่เอา
คือ น่ะ ถาม
รองเท้าคู่ใหม่ เอารองเท้าคู่ใหม่ให้
จนถามถึงรองเท้าค่ะว่าเอาคู่ใหม่ไหมดูคู่เดิมสิคะเก่าจริงๆคุณลุงก็
ไหม ทีนี้
โอเคพอดีเลย
ยอมเอาค่ะ
พอดีเลยนะเอาคู่นี้
พอได้รองเท้าคุณลุงก็ดูดีใจมากเลยค่ะทุกคนรองเท้าใส่ตะกร้าเป็นอย่างดีเลยที่น้ำตาไหลเนี่ยเป็นเพราะว่ารอยยิ้มของคุณลุงเลยค่ะไม่น่าเชื่อว่าสิ่งเล็กๆแบบนี้จะทำให้คนอีกคนมีความสุขได้ขนาดนี้
เก็บ ที่คิด รอย ค่ะ